หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ชิ ชิชิ ชิชิหนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ชิ ชิ หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
แม่ไปเอาชุด
นี่เพิ่งเปลี่ยนชุดมาให้มันมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาชุดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอามา ตาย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 โอ้ท่านนั่งน้องนั่งมามานี่นะ ฟังมาคะ มานี่ก่อนหญิงถามก่อนหญิงกอดหน่อยหญิงไม่ได้กอดตั้งสองวันแล้วเจ้าเจ้าตกเจ้าเจ็บเจ้าเจ็บเจ้า เจ็บเจ้าเจ็บเจ้าเจ้าสองสองสองวัน ไม่ได้ต่อสองวัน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  น้องน้องเมื่อกี้น้องไปเจอยาย่าไหมลูก เจอยาย่าไหมคะ ไม่เจอ
ไม่เจอย่าเลย
ใครมาแล้ว
ไม่เจอย่าเลยเธอดื้ออยู่
ได้ไหม
โอ้ดื้อ
ดื้อมากเลยดื้อมาก พี่หญิงคะขอช้อน
นั่ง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 แต่เดี๋ยวตุ้นมาแต่นั่ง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 ตัวอื่นแต่เดี๋ยว
มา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 นั่งกับแม่หญิงมา น้องกินอะไรบ้างลูก น้องกินอะไรบ้างจ๊ะ ลูกตุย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  ตุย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 
บอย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 มาแล้ว
อันแม่เดี๋ยวมันจะ น้องมาเปลี่ยนเลย ไปเลย
พอได้ลงมาถึงนี่ใจว่าพอได้มาแล้วเนาะ